ปาร์ตี้บ้านนาทีวันนี้
เป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมเธอกินก่อนทำไมมีเก้าอี้ไม่มีใครนั่งหรอครับ
สายตรงสายตรง
กินแล้วลงเลย
อยากกินตักเป็กตกใช่ไหมครับ เฮ้ยทำไมเงียบ สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับวันนี้นะครับเรามาบ้านนาทิมนะครับปาร์ตี้บ้านนาทิมวันนี้ เรามาเอามานี่ด้วยไข่ตุ๋น
ต้มยำ
ไม่ใช่ต้มยำนะครับนี่เรียกว่าอะไรลืมแล้วปลาหมึกกุ้งนี่เห็นไหมครับไข่ตุ๋นปลาหมึกกุ้งแม่ยังไม่มานะครับเพราะว่าแม่กำลังทำชีสเค้กอยู่วันนี้กินที่สดได้ด้วยเต็มที่เลยโอ้โหเสียงกุ้งกวางกุ้งกวาง สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ อันนี้อะไรเหรอครับ
ยำสาหร่าย
เธอชอบกินนี่ไม่ใช่เหรอยำสาหร่าย
อันนี้ยำแล้ว
อันนี้คือ original ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้นาทิพย์ทำอันไหนอร่อย <laughs> เฮ้ยนี่มีด้วยปักเป็ด
ปลาไก่ตับไก่
ตับ ไก่
ปักไก่เหรอครับ
ตับ
อะตับ <coughs> เขาคิดว่าปักไงปัก
ตับไก่
เนี่ยผมรู้อันนี้ซื้อมาแมคโครใช่ไหมครับ <laughs> แล้วก็อันนี้เธอดูดิแต่งจานสวยแค่ไหนผมก็กินแตงกวาดีกว่า
แม็กซี่เขาได้มาแล้วนะ
ทุกคนอันนี้นะครับใครๆก็อยากรู้เม็กซิคืออะไรคืออันนี้เมื่อวานไปแมคโครใช่ไหมครับแล้วก็เจอ
มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนอีก
ว้ามาแล้วอุปกรณ์ปิ้งย่างอะ
กินเป็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ตับก็กินเป็นนะครับแต่ว่ากินได้น้อยแต่หมูอะผมก็กินหมูเยอะ
ชอบกินหมูเหมือนกันเลย
ไปล้างมือ
พี่ไม่ขึ้นมาบนนี้หลังพี่
ใช่เริ่มจะกินได้แล้วโอ้โหสูงขึ้นนะเนี่ยรู้สึกสูงขึ้น
สุกกัน ไหนพี่ยืนกับพี่ยูนสิว่าใครสุก
เฮ้ย เราไม่กินข้าวเป็น24ชั่วโมงแล้วนะเธอผมก็อดทนนะครับเพราะว่าวันนี้มากิน
ไม่ถึง
ไม่หรอก
ปาร์ตี้
หรอก
ถึงเมื่อวานกินส้มตำกี่โมง11โมงเช้าไงแล้วก็ไม่กินอะไรเลยไง
กินเค้ก
อะไร เค้กก็ไม่ใช่ข้าว
โอ้ข้าวแป้งเปิ้งไม่กินเลยเหรอ
ไม่กินครับวันนี้จะกินเต็มที่เลยนะเธอมาปาร์ตี้บ้านนาทิพย์กี่ครั้งอันนี้ครั้งเดียวหรือเปล่าครับ
สองครั้งไม่ใช่ปีใหม่ก็มา
สองครั้งแล้ว
เอาสองครั้งใช่ไหมครั้งที่สองใช่ไหมครั้งนี้
อืม
ตัวนี้มีปัญหานะครับ
เอ้ยอะ
ไฟไม่ติด
อืม
วันนี้ยังลูกชิ้นไม่ได้หรือเปล่านี่เห็นไหมครับนี่ว่าไฟไม่ติดนะถ้าเราต้องทำนี่ก่อนปิ้งย่างต้องมีไข่ตุ๋นนะสไตล์เกาหลีนะจ๊ะ
ผีโจองล่วง
ผมก็เอาอุปกรณ์มาครบเลย
แม่บอกว่าอย่าลืมน้ำมันนะหนึ่งช้อนน้ำเปล่าอะไรกันไม่รู้
ใส่น้ำสองช้อน
มันจะได้นิ่มนวลไง
ตบปาก
ซีอิ๊วขาว
แต่วันนั้นเขาทำกินเองแต่ทำไมเขาจำไม่ได้อ่ะ
เขาก็จำไม่ได้ลืมเหมือนกัน
นาทิพย์จำได้ใช่ไหมครับ
ก็นะ ใช่เขาบอกให้อย่าลืมน้ำใส่แล้ว
โอเคซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน สองช้อน
เป็นอะไรเนี่ย
เป็นไงน้องพี
อืมได้แล้วล่ะรสชาติ
ได้ใช่ไหมครับได้ ทุกคนจะถ่ายรูปได้ <laughs> ผมรู้นะทุกคนจะถ่ายรูปใช่ไหมจ๊ะ
ถ่ายพัดลมเลยน้องพี เปิดพัดลมตรงๆไป
รู้สึกเป็นยังไงบ้านนาทิพย์มีคนเยอะขนาดนี้
ปิดได้แล้วพี
บ้านเราน้อย
ใช่ไหมบ้านเราก็เงียบใช่ไหมแต่เห็นไหมบ้านนาทิพย์โอ้โหคนเยอะช่วยกันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเห็นไหมคนหนึ่งย่างลูกชิ้นแล้วก็คนหนึ่งย่างหมูแล้วก็คุณยายโอ้โหนั่งกินสบาย เฮ้ยเฮ้ยเธอ เฮ้ยทำไมเธอกินก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาจะกินต้องแอบกินลูกชิ้นก่อนไม่ไหวแล้วว่ะผมก็ไม่กินข้าว24
กินบวม
ชั่วโมง
ร้อนนะร้อนนะ
ลิ้นจระเข้
ร้อน
ไม่เป็นไรผมก็ลิ้นจระเข้
ร้อนดิสองไม้ไปละสองไม้ผ่านไปละอันนี้ไม้ที่สาม
อร่อยเปล่าชิมนี่จ้ะ
อร่อยอร่อยมากลูกชิ้นทิพย์
ที่บ้านนะซื้อลูกชิ้นปักไว้ไหม
เอาไม่ที่ย่างเหร
เออซื้อ5 ถุงเลยนะ
ห้าถุงอยู่
อย่าง
โอ้
คนละถุงก็พอละมั้ง
กินได้แล้วจ้าทุกอย่างครบแล้วหมูก็ได้แล้วแล้วก็อันนี้ก็ได้แล้ว นี่โอ้โหดูเต็มที่เลยอ้วน แม่ไม่เอามาอะไรหรอครับชีสเค้ก
อ้าวตายแล้วลืมชีสเค้กไว้ในทำไงดีอะ
โอ้เยอะเยอะเลย
เอาจริงเหรอครับ
น้ำจิ้มมาละ
ไม่จริง
เวฟ
โอ้โห
เอาหมู
หมูมาเพิ่มเนี่ยมาแล้วมาแล้วชีสเค้กอ่ะผมก็รออันนี้ที่สุดอันไหนกินได้ก่อนนะครับกินได้หมด
กินได้หมดกินได้หมด
นะทิพย์ ปกติผมก็กิน professional เกี่ยวกับเนี่ยสไลด์
ไม่ได้อะ
ก้นหน่อยเอาไม่ได้แล้วเก็บเกาหลีเอาเป็นธรรมดาเปลี่ยน
อาม่า เปลี่ยนตะเกียบแม่ใช่
โอ้นักทิพย์ยำอร่อยนะโอ้โห
ครบเหรอ ครบ รับเอาถ้วยมาอีก ขอถ้วยเจ๊ใบจานก็ได้
แล้วก็เนี่ย
สายเกาหลี
มีเบคอน
อะไรญี่ปุ่นเกาหลีไม่รู้
ยำแล้ว แต่ว่ายำ
อันนี้ทำ
อันนี้มันยำ
ไข่กินปลาหมึกกับกุ้ง
เดี๋ยวดิ เอาแบบไม่
ไม่กินไม่ได้
น้ำหนักเกิน 50นั่งไม่ได้
คนอ้วนนะห้ามนั่ง
แต่ไว้เลย เป็นชี้ฟ้าอะไรนี่หรือว่า
ลากออกมาสิสามคนโอ้ย
ระเบียงพัง
ว้าแล้วก็อันเนี้ยมาแล้ว
เอาจริงบอกว่าลักขโมยมามันอะไรอย่างเงี้ย เราดีต่างชาติเยอะ ไม่พูดเลย
วันนี้ที่บ้านมีสาหร่ายก็ดีแล้วกินกับสาหร่ายอร่อยมากเลย
กิมจิก็มีนะกิมจิป่ะ
มีกิมจิด้วยเหรอครับ กินหมูเยอะๆแล้วก็น้ำมันข้างในปักเต็มใช่ไหมครับต้องกินนี่ไข่ตุ๋น
อร่อยลองสิอ่ะ อยากกินเคยกิน
อันนี้ยำเพิ่ม
ยำอร่อยอะไรเขียว
อันนี้เป็นอะไรใช่ไหม
สาหร่ายด
อันนี้ตับมาล่าใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ตับใส่มาล่า
ใช่
ลองกิน
อ่ะน้องพีมานั่งได้
จานนี้ใส่จานนู้นไม่ได้ใส่
ทำไมมีเก้าอี้ไม่มีใครนั่งหรอครับยืนหมดเลย
สายตรงสายตรง
กินแล้วลงเลย
อ๋อ
อ๋อจะได้กินเยอะใช่ไหมครับ ส้มอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วค่ะ
ส้มกับนาทีแบบไม่คุ้มเลยครับ
ไปไหนไปกินบุฟเฟ่ไม่ได้
ใช
ไม่คุ้ม่เนาะ
คุณยายครับ
นั่ง
คนไหนกินเยอะที่สุดหรอครับในบ้านนี้
ก็ได้
เธอนั่นแหละ
ไม่ใช่ไป
เดินไปบอกเลยน่าเกลียด
ในครอบครัวนาทีแบบ
ยายกินเยอะ
โอ้ยคุณยายกินเยอะที่สุด <laughs>
เปรี้ยวๆที่ไปถ่ายมะนาวมาเหรอ
พี่สองคือใครหรอครับพี่สอง
ยังเป็นคนไม่เยอะนะ
เฮ้ยนานัทไม่ใช่นานัทหรอครับผมคิดว่านานัทนะนานัทกินหมูไม่หยุดเลย
ผัดเก่ง เขาทำอาหารทุกวันใช่ป่ะ
โอ้โหมีกิมจิด้วยกิมจิอันนี้ทำเองหรือว่าซื้อมาหรอครับ
ใช่ไหม
ซื้อมา
ซื้อมา
ทำไม่เป็นหรอก
วันที่ก็ทำไปนั่นไง
ผมก็กินสไตล์แบบเกาหลีนะครับหมูใช่ไหม
จากพักเออรี่
หมูใส่กิมจิอย่างเงี้ย มันอยู่ที่เกาหลีเนาะ
อ้าวหมูหมดแล้วเหรอ
หมูของแม่อยู่ไหนครับ
ยังไม่อิ่มใช่ไหม
ใช่จีเพิ่งจะได้กิน2 ชิ้นเอง
ครั้งที่สอง
จะกินน้ำอะไร
เขาจะบอกให้ถ้าเที่ยวมาบ้านนี้ใช่ไหมต้องกินแม็กซี่ signature
ใช่
เฮ้ยหลานอยากกินไอติมมาหลังทำดิ
ไอติม24 ชั่วโมงเหรอครับ
ใช่
อย่าทำเลยซื้อกินดีกว่า
เป็นเด็กดีกว่า
กะทิไอติมอร่อยนะแต่ว่าโลนานะ 24 ชั่วโมงปิ้งย่างซีซั่น2จะเริ่มแล้วนะครับซีซั่น1อ่ะกินหมดแล้วแป๊บเดียว
เดี๋ยวรอบต่อไป
ผมกินเบียร์แล้วนะครับ
น้ำแข็งน้อยไปเนาะ
ก็ดีนะแบบ
แม็กซี่นานัท อิ่มกี่เปอร์เซ็นต์หรอครับ เฮ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อ
ยืนกินนี่มันช่วยได้จริงๆนะใช่หนูไม่เห็นมีใครหยุดเลย
ครับ
ปกติเรานั่งสู้แต่วันนี้ยืนสู้เว้ย
เอาเลย
ไปอยุธยาไปเที่ยวกันเหรอ2 ปี
ปีอะไรพี่
ยูนอิ่มยังเรียบเลยนะ
เวลากินเธอไม่คุยเลยอ่ะ
ไม่ทัน
ก้มดูดิเด้อ โยน
ครับ
นะแขกเขาถาม
กินตอนเช้า
เอาข้าวยัดไปในตัวไก่อ่ะแล้วตุ๋นนะเขาเรียกอะไร
อ๋อตักเป็กสุกวันนั้นน่ะเธอไม่สบายเขาทำให้ไงกับต้มไก่อันนี้เขาเรียกว่าตักเป็กสุกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยากกินตักเป็กสุกใช่ไหมครับ เฮ้ยทำไมเงียบ อ๋อสมเคยกินแล้วเธอก็อธิบายให้หน่อยดิวันนั้นอ่ะอร่อยหรือเปล่าครับ เฮ้ยเธอ
อร่อยไหม
โอ้โหมีผลไม้ด้วยวันนี้กินเต็มที่อีกแล้วเมื่อกี้กินข้าวเสร็จใช่ไหมครับผมก็ไปนอนหลับแป๊บนึงแล้วก็มานั่งกินต่ออีกอันนี้เธอคืออะไรรู้ป่ะเธอ ลูกแพ้ไง
สาลี่
ลูกสาลี่ไง
แพ้ แพ้
แล้วก็อันนี้แคนตาลูป
ทำไมเปรี้ยววะ
อันนี้เปรี้ยวเหรอครับเพราะว่าสีมือนาทิพย์หรือเปล่า มาแล้วอิ่มไม่นานเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเค้กอะไรนะ
ชีสเค้กหน้าไหม้กี่คนล่ะครับต้องนับคนก่อน10 คน10 คน
เงียพอดีเลย
โอเค10 ชิ้นพอดีตามอายุใช่ไหมครับวันนี้ตามอายุ
เอาว่าไปให้แม่อ่ะชิมชิมอ่ะกินแล้วค่ะเค้กวันเกิดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะผมเมื่อไหร่จะได้นะเนี่ย
คนเกือบสุดท้าย
สุดท้ายอ่ะ
ทาน
อันนี้ของตัวเอง
นาลานานาก่อนแล้วก็นาเค้กแล้วก็ของส้มผมไม่ต้องมีช้อนนะผมก็ใช้มือชีสเค้กกินน้อยหน่อยไม่ได้
อ๋อกินคำใหญ่ๆ
นั่นไง
นั่นงานเรียบร้อยแล้วตัวเอง แม่ให้
แม่ไม่อยากอ้วน
แม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เอา
โอ้ยอิ่มแล้วเธออิ่มไหม ถ้าไม่อิ่มก็โอ้โหไม่ใช่คนเลยนะ เดี๋ยวไม่ไหวนะ
ตัวเองนั่นแหละยังไม่ไหว
ไปแล้วนะครับทุกคน bye bye ครับแล้วก็ทุกคนวันนี้ปาร์ตี้บ้านนาทิพย์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็พาส้มไปกลับบ้านก่อนเพราะว่าส้มก็เจ็บเท้าต้องกินยาด้วยต้องพักด้วยอะไรเงี้ยมาเที่ยวบ้านนาทิพย์เมื่อไหร่ก็อิ่มท้องเลยวันนี้อิ่มเต็มที่ไหมเธอ
อิ่มมาก
ใช่ไหมโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ bye bye ครับสวัสดีครับ